สวัสดีครับ อยู่กับช่องยิ้มสดใสนะครับ วันนี้น้องล่าจะพามาดูพริกที่เผ็ดที่สุดนะครับ เป็นพริกสายพันธุ์จากประเทศอินเดียนะครับ ชื่อพริกอะไรวะ นึกชื่อไม่ออก แต่อันนี้เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดนะครับ ดูเม็ดของเขา อันนี้แม่น้องล่าได้พันธุ์มาจากบ้านยายนะครับ เม็ดกำลังสวยๆเลย จะเก็บไว้ทำพันธุ์ครับ ยังไม่กิน เพราะว่ากินก็คงจะกินไม่ได้ มันเผ็ด เผ็ดมากๆ เผ็ดแบบร้อนแล้วก็จุกๆอ่ะ เม็ดสวยมากเลย ตอนนี้มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นลูก อีกสองต้นยังไม่ออกลูก คิดว่าจะสูญพันธุ์แล้วครับ เพราะว่าปลูกเอาไว้ หว่านเอาไว้แล้วก็มันก็ไม่งอก ก็ถอนออกมาสุ่มๆ เวลาย้ายบ้านก็ถอนออกมาแบบสุ่มๆ ไม่คิดว่าจะเป็นต้นพริกอันนี้นะครับ ก็ได้พอออกลูกมาก็เป็นเม็ด ก็ถึงได้รู้ว่าเป็นพริกที่เอามาจากบ้านยายนะครับ น้องล่าเคยกินอะ เสี้ยวเดียวเท่าเล็บเราอะ เล็กๆอะ เล็บนิ้วก้อยอะ มันเผ็ด เผ็ดแล้วก็จุกอะ ก็เลยไม่เอาอีกเลย แต่ชอบมันเพราะว่ามันสวยดี เวลาเขาสุกสีเขาจะเข้ม จะแดง สวย